สวัสดีครับ Short on Site วันนี้จะพาทุกคนมาติดตามความคืบหน้าอีกหนึ่งโครงการ Mixed Use ขนาดใหญ่ ที่กำลังจะเป็นแลนด์มาร์คใหม่บนทำเลระดับทองคำฝังเพชร ใจกลางกรุงเทพมหานคร และโครงการนี้ก็คือการพัฒนาพื้นที่ Block A หรือที่เรียกกันในชื่อเบื้องต้นว่า เซ็นทรัลสยามสแควร์ โดยบริษัท เซ็นทรัลพัฒนา ซึ่งได้รับมอบสิทธิการพัฒนาที่ดินแปลงนี้มาจากสำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นเองครับ โดยที่ดินที่กำลังจะเป็นที่ตั้งของโครงการแปลงนี้เนี่ยก็มีขนาด หก ไร่ สาม งาน เก้าสิบห้าจุดเก้า ตารางวา ตั้งอยู่บริเวณหัวมุมแยกปทุมวัน ฝั่งตรงข้ามศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center ซึ่งหลายคนก็คงจะทราบกันไปแล้ว ว่าในอดีตที่แปลงนี้ก็เคยเป็นที่ตั้งของโรงภาพยนตร์สกาล่าก่อนจะถูกรื้อถอนลงไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งจากข้อมูลเบื้องต้นที่ได้มีการเปิดเผยไว้เนี่ยตัวโครงการที่กำลังก่อสร้างเขาก็ออกแบบเป็นอาคารสูง หนึ่ง อาคาร โดยภายในจะมีทั้งพื้นที่ศูนย์การค้าที่ส่วนฐานหรือโพเดียม และถัดขึ้นไปชั้นบนๆจะเป็นพื้นที่สำนักงานและโรงแรม โดยตัวอาคารจะมีความสูง สี่สิบสอง ชั้น พร้อมชั้นลอย สอง ชั้น และชั้นใต้ดิน ห้า ชั้นครับ และหลังจากที่ทางผู้รับเหมาเขาได้เริ่มเข้าพื้นที่ก่อสร้างอย่างเป็นทางการ เมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล่าสุดตอนนี้ภายในไซต์งานก็อยู่ระหว่างการเร่งงานปรับหน้าดิน และเริ่มนำเครื่องจักรสำหรับขุดเจาะเสาเข็มมาดำเนินการในส่วนของงานฐานรากตัวอาคารกันอย่างจริงจังเต็มพื้นที่แล้วนะครับ แม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีการเปิดเผยกำหนดการหรือรายละเอียดแผนงานที่ชัดเจน แต่ก็คาดว่าตัวโครงการจะใช้เวลาก่อสร้างประมาณ สามถึงสี่ ปี ส่วนในเรื่องของแบบดีไซน์ขั้นสุดท้ายที่จะสร้างจริงเนี่ย ก็อาจจะต้องรอดูกันอีกทีว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆก็คือเมื่อโครงการนี้สร้างเสร็จเมื่อไหร่ ก็จะกลายเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่เข้ามาเติมเต็มย่านการค้ายุคใหม่รอบแยกปทุมวัน ให้มีความสมบูรณ์แบบครบทั้งสี่มุมกันได้สักทีครับ ชมกันจบแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่อง Bangkok on Site เพื่อจะได้ไม่พลาดชมการอัปเดตโครงการอื่นๆที่น่าสนใจในตอนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ